สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูขั้นตอนการตั้งค่าประตูดิจิตอล Door Lock XSDTS รุ่นบานเลื่อนกันครับ 1. ถ่านอัลคาไลน์ขนาด 3A จำนวน 4 ก้อนใส่ให้เรียบร้อยครับ 2. ไขควงขนาดเล็กหรือไขควงไฟฟ้าสำหรับเปิดฝาครอบครับ 3. โทรศัพท์มือถือที่เปิดบลูทูธต่อเน็ตได้และโหลดแอปชื่อ Tuya Smart ไว้แล้วครับ ข้อสำคัญก่อนเริ่ม ทุกครั้งที่จะตั้งค่าต้องแตะหน้าปัดให้ไฟติดขึ้นมาก่อนเสมอนะครับ เริ่มจากแตะหน้าจอ กดปุ่มดอกจัน ตามด้วยสี่เหลี่ยม ระบบจะให้ใส่รหัสผู้ดูแล ให้กดรหัสเดิมคือ 1-6 แล้วก็กดสี่เหลี่ยมยืนยันครับ เข้าเมนูแล้วกดเลข 1 เพื่อตั้งค่าผู้ดูแล และกดเลข 1 อีกครั้ง เพื่อเพิ่มผู้ดูแลใหม่ครับ ตั้งรหัส 6 หลักของคุณได้เลยครับ กดรหัส ตามด้วยสี่เหลี่ยม แล้วก็กดรหัสเดิมซ้ำอีกครั้งเพื่อยืนยันครับ เมื่อไฟสีเขียวขึ้น และระบบบอกรหัส ID เช่น 001 ถือว่าเสร็จสิ้น มาตั้งค่าสแกนนิ้วและคีย์การ์ดกันครับ จะได้ไม่ต้องกดรหัสบ่อยๆ ถ้าหน้าจอดับไปแล้ว ให้กดดอกจันสี่เหลี่ยม แล้วใส่รหัสแอดมินใหม่ที่คุณเพิ่งตั้งเมื่อกี้นะครับ จากนั้นกดเลข 1เพื่อเข้าเมนูเพิ่มผู้ใช้งานครับ สำหรับการเพิ่มนิ้วมือ วางนิ้วลงบนที่สแกนครับ วางแล้วยก ทำซ้ำๆให้ครบ 5 ครั้ง จนกว่าไฟสีเขียวจะขึ้นครับ
โปรดใส่ข้อมูลอีกครั้ง โปรดใส่ข้อมูลอีกครั้ง 006 สำเร็จ ใส่ข้อมูลผู้ดูแลระบบ
สำหรับการเพิ่มคีย์การ์ด ไม่ต้องกดออกจากเมนูครับ นำคีย์การ์ดมาแตะที่แป้นตัวเลขได้เลย รอไฟเขียวขึ้นก็เรียบร้อยครับ
002 สำเร็จ ใส่ข้อมูลผู้ดูแลระบบ ปลดล็อกแล้ว
และสุดท้ายคือ เชื่อมต่อแอป Tuya Smart หยิบมือถือเปิดแอป Tuya Smart กดเครื่องหมายบวกมุมขวาบนครับ เลือกหมวดกล้องและล็อก แล้วเลือกไอคอน ตัวล็อกประตูแบบ BLE บวก Wi-Fi ครับ เลือก Wi-Fi บ้านที่เป็น 2.4 GHz ใส่รหัสผ่านให้ถูกต้อง แล้วก็กดถัดไปครับ รอระบบค้นหาและเชื่อมต่อสักครู่ครับ เมื่อขึ้นเครื่องหมายถูก แสดงว่าเชื่อมต่อสำเร็จ คุณสามารถปลดล็อก หรือสร้างรหัสชั่วคราวผ่านมือถือได้แล้วครับ กรณีฉุกเฉิน ถ้าถ่านหมดหรือเครื่องรวนเข้าบ้านไม่ได้ ให้เปิดฝาเล็กๆ ด้านหน้า แล้วใช้กุญแจสำรองไขเข้านะครับ หรือถ้าลืมรหัสทั้งหมด ให้เปิดฝาถ่านด้านหลัง ใช้เข็มจิ้มค้างไว้ที่รูรีเซ็ตครับ รอจนได้ยินเสียงร้อง 5 ครั้ง และเสียงยาว 1 ครั้ง ระบบจะพูดว่าการเริ่มทำงานสำเร็จ แปลว่าเครื่องกลับไปเป็นค่าโรงงานแล้วครับ